สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Dr. Awe ค่ะ สถานีแห่งการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเองนะคะ ในช่วงนี้เรากำลังทำภารกิจร่วมกันค่ะ เป็นการท้าทายนะคะว่าเราจะสามารถพัฒนา อี คิว ของเราให้ดีขึ้นได้ใน สามสิบเอ็ด วันหรือไม่นะคะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ เจ็ด แล้วค่ะ หน้าที่ของวันที่ เจ็ด นะคะ ก็จะให้เรามาทบทวนกัน ทบทวนเพื่อเห็นภาพรวมของอารมณ์ในสัปดาห์นี้นะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ อุปกรณ์ก็จะต้องมีปากกาแล้วก็สมุดบันทึกของเรานะคะ ทีนี้พอเราทบทวนภาพรวมของอารมณ์ในสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะคะ เราก็จะมาพิจารณาถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะคะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงขึ้นไปในทางบวกนะคะ หรือทางลบนะ หรือว่ายัง ยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไรบันทึกตามความเป็นจริงเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็บันทึกข้อเรียนรู้ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะคะ แค่มาทบทวนภาพรวมกันนะคะ ทีนี้ในตั้งแต่วันที่หนึ่งเนี่ย พยายามนึกย้อนไปนะคะ เรามีการบันทึกอารมณ์ ซึ่งอาจารย์ก็จะให้บันทึกอารมณ์ตัวเองในช่วงเวลาต่างๆเอาไว้นะคะ แล้วก็ระบุสถานการณ์ที่ ที่เกิดขึ้น ลองดูในสมุดบันทึกดูนะคะ แล้วก็ในวันที่สองเนี่ย เราก็จะมีการอ่านบทความเพื่อให้ ให้เราเข้าใจในเรื่องของอารมณ์เพิ่มมากขึ้นนะคะ ซึ่งอารมณ์ก็จะส่งผลกับพฤติกรรมของเรานะคะ ในวันที่สาม ซึ่งเป็นแบบฝึกหัดในการฝึกสมาธิ เราก็ให้ฝึกสมาธิสักสิบนาที โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มความตระหนักรู้ในตนเองนะคะ ฝึกอยู่กับปัจจุบันขณะ แล้วก็ฝึกควบคุมจิตใจนั่นเองค่ะ ส่วนในวันที่สี่ มันจะเป็นเรื่องของการฝึกการตั้งคำถามนะคะ เป็นคำถามที่จะช่วยให้เราได้สำรวจอารมณ์ของเรา อย่างเช่น เออ ทำไมเราถึงรู้สึกอย่างนี้นะ กับเหตุการณ์นี้ กับตัวกระทบแบบนี้ กับสถานการณ์แบบนี้นะคะ เป็นการตั้งคำถาม ลองดูแบบฝึกหัดที่เราทำไปนะคะ เพราะฉะนั้นการบันทึกมันจะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นค่ะ แบบฝึกหัดในวันที่ห้านะคะ เราก็จะมีการมาวิเคราะห์สถานการณ์ ซึ่งการวิเคราะห์สถานการณ์มันทำให้เราเข้าใจนะคะ เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมเราถึงตรงนี้มันถึงกระทบเรานะคะ แล้วเราจะได้พิจารณาว่าเราจะจัดการกับสถานการณ์นั้นๆเนี่ยให้มันดีขึ้นได้อย่างไรนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้ก็จะเป็นการฝึกการหายใจซึ่งเป็นแบบฝึกหัดในวันที่หกนะคะ เป็นการหายใจแบบ สี่ สี่ หก นะคะ ซึ่งก็แห หลายคนก็พยายามที่จะทำไมคะ ดูนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเนี่ย มันไม่ใช่แค่ทำนะคะ เราจะต้องมีการมาทบทวน เพราะฉะนั้นการทบทวนภาพรวมในสัปดาห์ที่ผ่านมา มันจะทำให้ทุกท่านได้เข้าใจแล้วก็จัดการกับอารมณ์ตัวเองได้ดีขึ้นค่ะ อาจารย์ก็จะเล่าถึงประโยชน์นะ เพื่อจะได้กระตุ้นนะ จะได้เชิญชวนให้ทุกท่านมีกำลังใจนะคะ ประโยชน์ของการทบทวนภาพรวมอารมณ์เนี่ย มันจะทำให้เราเข้าใจอารมณ์ตัวเราเองค่ะนะคะ เราจะเข้าใจแล้วก็แบบลึกลงไปถึงสาเหตุเลยนะคะ เป็นการมองที่ตัวเราอะนะคะ เราสามารถที่จะระบุรูปแบบของอารมณ์ได้นะคะ แล้วเราก็จะเห็นเลยว่า โอ้โห นี่ในแบบฝึกหัดที่เราทำผ่านๆมาเนี่ย มันเกิด มันอารมณ์รูปแบบอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆเนี่ย มันคืออะไร และเรามีวิธีการจัดการกับอารมณ์เหล่านั้นอย่างไร เห็นไหมคะ แล้วเราก็จะเห็นความสมเหตุสมผลนะคะ ลองดูค่ะ ซึ่ง ซึ่งวันนี้จะเป็นวันที่ดีมากๆที่เราได้มีเวลามาทบทวนกันนะคะ ในด้านการปรับปรุงการจัดการอารมณ์ เมื่อเราได้ทบทวนมันช่วยให้เราปรับปรุงการจัดการอารมณ์ของเรา ซึ่งตรงนี้เป็นจุดสำคัญที่มันจะช่วยลดความเครียด แล้วก็ลดความวิตกกังวลนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย เวลาที่เราได้ทบทวนเนี่ย มันเพิ่มความตระหนักรู้โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยให้เราได้คิดนะคะ นะ เห็นข้อมูลจากที่เราบันทึก แล้วทำให้เราได้คิดนะคะ จากนั้นแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถนำเอาภาพรวมของอารมณ์ มาทำให้เราเนี่ย พอเข้าใจแล้วมันจะวางแผนสำหรับอนาคต วางแผนกับวิธีการจัดการอารมณ์ วางแผนที่จะทำยังไงให้สถานการณ์ของเราดีขึ้นค่ะ บางท่านอาจจะต้องลองให้คะแนนตัวเองใน ในสักสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้นะคะ ว่า โอ้ อี คิว ของเราเป็นยังไงบ้าง สภาวะอารมณ์เราเป็นยังไงบ้างนะคะ การเกิดอารมณ์ทางลบไม่ใช่เรื่องผิดค่ะ แต่การจัดการเป็นและแสดงออกอย่างเหมาะสม นี่คือคนที่มี อี คิว ดีค่ะ เอาละค่ะ แล้วเดี๋ยวทำแบบฝึกหัดร่วมกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ